Oh, Tinkwell.
Kachoy? Goosh if we know.
And soon.
สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Your Sim Flower กันอีกครั้งแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันไวนิดนึงก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ที่อัพคลิปไวกว่าปกติในช่วงที่ผ่านๆมานะคะ ก็คือช่วงนี้เริ่มพอมีเวลาเคลียร์ตัวเองแล้วก็ว่างมากขึ้นนะคะ เราก็เลยจัดการคลิปนี้ได้ไวขึ้นนิดนึงเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นตัวจริงเสียงจริงนะคะ ไม่ใช่ตัวแสดงแทนแต่อย่างใดนะคะ ดิฉันเองนะคะ ก็บ้านหลังนี้ของเรานะคะ ก็จะเป็นบ้าน Tiny เนาะซึ่งเราก็ไม่ได้ทำมาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ รู้สึกว่าบ้าน Tiny หลังล่าสุดที่เราอัพลงไปเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วเลยทุกคน น่าจะเป็นไอตัวบ้าน Industrial Loft นะตัวนั้นน่ะ มันก็เป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วเนาะที่เราไม่ได้ทำบ้าน Tiny ไม่ได้ทำบ้านแนวแบบว่าน่ารักปุ๊กปิ๊กอย่างนี้เลยมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็เลยมาทำกันนะคะ คอนเซปต์ของบ้านหลังนี้เลยนะคะทุกคนเราก็วางไว้ให้มันเป็นบ้านของคนที่รักดอกไม้เนาะก็คือเขาจะมีการปลูกดอกไม้ไว้เต็มบ้านเลย เป็นบ้านหลังเล็กๆอบอุ่นของคู่รักที่มีความชื่นชอบในดอกไม้นะคะ แล้วก็จะมีไฮไลท์อยู่ที่เราจะมีกรีนเฮาส์อยู่หลังบ้านด้วย ซึ่งเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นเราสร้างกันในคลิปนะคะ ก็บ้านหลังนี้เนี่ยจริงๆ ถึงเราจะบอกว่ามันเป็นบ้าน tiny ที่จริงๆ แล้วมันต้องมีขนาดประมาณ 64 tile ใช่ไหมทุกคน แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเราลองสร้างเป็น 64 tile แล้วเราได้ shape ได้รูปทรงอะไรที่มันไม่สวยอะทุกคน เราก็เลยต้องมีการหั่นนู่นหั่นนี่ แล้วก็มีสละบางส่วนไปเป็นแพลตฟอร์มบ้าง ทำให้จริงๆแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยอยู่แค่ประมาณ 58 tile เท่านั้นเองนะคะ ก็แต่ว่ามันก็เป็น 58 tile ที่มีการใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่านะคะ หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจ โอเค แต่เอาเป็นว่ามันมีเป็นบ้านที่มีฟังก์ชันครบครันนะคะ ก็คือมีห้องนอนแยก แล้วก็จะมีห้องน้ำ มีห้องครัว ห้องรับแขกอะไรครบเลย แล้วที่สำคัญก็คือตามสไตล์ของช่องเราเลยนะคะ ก็คือเขาสามารถเลี้ยงน้องหมาน้องแมวกันได้ด้วย ก็บ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยเรามีการสร้างเป็นสีฟ้าหลังคาแดงเนาะ ซึ่งมันก็จะดูแตกต่างจากในปกคลิปที่ในปกคลิปเหมือนจะเป็นสีแนวแนวแบบเขียวนมนมหน่อย เขียวมัทฉะอะไรประมาณนั้น แต่ว่าในคลิปตอนนี้มันเป็นสีฟ้าแดงนะคะ เพราะว่านะตอนแรกเลยเนี่ยบ้านหลังนี้ตอนแรกเราไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างให้มันเป็นสีเขียวนมนะคะ เราตั้งใจที่ให้มันเป็นสีฟ้าแดงเนี่ยแหละ แต่ว่าเราก็เพิ่งไปตระหนักได้หลังจากที่สร้างประมาณครึ่งคลิปแล้วนะคะ ทุกคนว่า เราเคยทำบ้านที่หน้าตาคล้ายๆอย่างนี้ไปแล้วหลังนึงนะคะ เป็นบ้าน starter มั้งน่าจะเป็นคลิปแรกของช่องที่เราลงไปเลย มันหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้เลยทุกคนก็คือเป็นสีนี้เลย ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากให้ลุคของบ้านเรามันซ้ำ เราก็เลยจะมีการไปเปลี่ยนให้มันเป็นสีเขียวนมทีหลังนะคะ ซึ่ง ก็คือ เกือบจบคลิปอะเกือบจบคลิปเลยอะกว่าเราจะไปเปลี่ยนเป็นบ้านสีเขียวทุกคนก็จะต้องอยู่กับไอ้สีฟ้าแดงอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ซึ่งถ้าทุกคนดูแล้วเนี่ยทุกคนรู้สึกว่าทุกคนชอบสี ฟ้าหลังคาแดงมากกว่าสีเขียวนมที่เราทำไปเนี่ยทุกคนก็สามารถ เอาไปแก้ไขให้มันเป็นแบบเดิมได้นะคะทุกคนถ้าทุกคนชอบภาพที่ทุกคนเห็นในคลิปตอนเนี้ยก็ไม่ว่ากันนะคะ บ้านทุกหลังที่เราอัปโหลดไปในแกลเลอรี่เนี่ยทุกคนสามารถโหลดไปเล่นได้แล้วก็สามารถ adjust อะไรหลายๆอย่างตามความต้องการของคุณผู้ชมได้เลยเนาะเพราะว่าเวลาเราสร้างบ้านเราก็จะมีใน story ในหัวของเราอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาคุณผู้ชมเล่นเนี่ยมันก็จะมี คุณผู้ชมก็จะมี story ของคุณผู้ชมเองรวมถึงสมาชิกในบ้านอุปนิสัยของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้มันก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนกันบ้าง ซึ่งเราก็ไม่ว่าอะไรนะคะ บ้านของเราทุกหลังสามารถโหลดไปแล้วก็ ปรับตามใจคุณผู้ชมได้เลย หรือจะโหลดแค่ shell บ้านไปเปล่าๆแล้วก็ไปแต่งข้างในเองได้ หรือจะโหลดไปแค่บ้านแล้วไปแต่งสวนเองได้ก็ตามอัธยาศัยนะคะทุกคน เพราะว่า ทุกคนแก้ไปเราก็ไม่รู้อยู่ดี <laughs> โอเคค่ะ โอเคค่ะ กลับมาที่บ้านของเราต่อนะคะ ก็อันนี้เราก็จะมายัดดอกไม้เข้าไปในรั้วด้านหน้าบ้านนี่นะคะ ก็บ้านหลังนี้ในรายการตกแต่งพื้นที่สีเขียวเนี่ยเราก็จะเน้นการตกแต่งเป็นดอกไม้มากกว่าพวกต้นไม้ที่มีความ เขียวนะคะ เราจะเน้นไปที่ไม้ดอกมากกว่าไม้ที่เป็นเขาเรียกไงอะไม้ใบทุกคน เราจะเน้นไม้ดอกไม้กระถางอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อเพิ่มความมีชีวิตชีวาให้กับบ้านนะคะ แล้วก็จะเป็นตรงกับคอนเซปต์ที่เป็น บ้านของคนรักดอกไม้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมาเก็บ terrain paint นิดนึง เราจะบอกว่า terrain paint เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับการทำ landscape ของบ้านหลังหนึ่งก็คือดิฉันขาดมันไม่ได้ก็มันจะช่วยเพิ่มความเป็นธรรมชาติให้กับบริเวณโคนต้นไม้หรือโคนสิ่งของที่เราวางลงไปนะคะ ให้มันดูเหมือนว่าของชิ้นนี้มันอยู่บนนี้มานานอยู่ตรงนี้มานานจนดินมันเกิดรอยลงไป มันก็ทำให้บ้านดูมีมิติแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวเหมือนแปลงปลูกต้นไม้ตรงนี้เราก็จะวางไว้ตกแต่งเฉยๆแต่ว่าจริงๆแล้วมันเราจะมีการวางดอกไม้ทับเข้าไปนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามเนาะแต่ว่ามันก็จะใช้ไม่ได้แหละของจริง แต่ถ้าทุกคนอยากจะใช้ทุกคนก็สามารถไปถอนต้นไม้ที่เราวางไว้ออกแล้วก็ใช้กันได้นะคะ บริเวณหลังบ้านนะคะเราก็จะมีพื้นที่ backyard เล็กๆให้เนาะซึ่ง ล็อตเนี้ยก็ไม่ได้มีไซส์ที่ใหญ่มากนะคะ ก็จะเป็นไซส์อยู่ที่ 20 คูณ 15 นะคะ หรือ 15 คูณ 20 จำไม่ได้ แต่เอาเป็นว่ามันเป็นล็อตที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก ก็มีความเหมาะสมกับขนาดบ้านของเราแหละ ซึ่งพื้นที่ backyard ของมันก็จะไม่ได้ใหญ่มากตามไปด้วย ซึ่ง ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะทุกคน ก็คือถ้าทุกคนตามช่องของเรามาสักพักหนึ่งทุกคนจะรู้ว่าช่องของเราเป็นบุคคลที่มีปัญหาเกี่ยวกับการ landscape แล้วทุกคนก็คือเราเป็นคนที่ ทำ landscape ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่กับการ ทำ landscape นะคะ ก็การที่มี landscape พื้นที่ไม่ใหญ่มากก็คือจะช่วยลดความ กระวนกระวายของเราลงได้ประมาณหนึ่งนะคะ แล้วเราก็มีความ enjoy กับการทำ landscape ของบ้านหลังนี้มากๆนะคะ ก็นี้ก็จะปูเป็นพื้นหินนะคะ แล้วก็มีบริเวณพื้นที่นั่งเล่นเนาะ เป็นโต๊ะบอกว่าทานข้าวพูดคุยอะไรอย่างนี้ได้บ้าง แต่ว่าบ้านหลังนี้เราจะไม่ได้ใส่เตาบาร์บีคิวเข้าไปนะคะ เพราะว่า ใส่ทุกหลังแล้วมันก็เบื่อแล้วทุกคนก็เลย ทำอย่างอื่นบ้าง เดี๋ยวถ้าใส่ไปเดี๋ยวซิมของคุณก็เดินออกมาปิ้งกันทั้งวันในครัวในบ้านไม่ต้องชงต้องใช้มันแล้วนะคะ ก็บริเวณหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่เราจะอัดรวมไม้นานาพันธุ์เข้าไปนะคะ ก็คือเป็น มีต้นไม้เท่าไหร่ใช้ให้หมด มีดอกไม้ กี่แบบกี่กระถางก็คือยัดเข้าไปให้หมดนะคะ ซึ่ง บ้านหลังนี้เนี่ยพูดตรงๆก็คือมันจะมีการใช้ภาคเสริมเยอะนิดนึงเนาะ ก็ต้องขออภัยในจุดๆนี้ด้วย แต่ว่าดิฉันมีความสุขกับมันมากนะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นการใช้ภาคเสริมที่ไม่ได้มีการแบบ ของชิ้นใหญ่กระจัดกระจายขนาดนั้น แต่ว่าจะไปเน้นพวกของตกแต่งกระจุกกระจิกเนาะ ก็ อันนี้ก็จะเอากระถางรูปเห็ดน่ารักมาวางนะคะ นี่จำไม่ได้มาจากแพ็คไหน แต่ว่าน่ารักมากเลยเนาะ ไอ้รูปเห็ดแต่ทุกคนเราเป็นกระถางแตกที่เราชอบมาก น่าจะมาจาก cottage นะคะ cottage จะมีต้นไม้น่ารักน่ารักเยอะนะ ก็บ้านหลังนี้ทุกคนเราไม่ได้ทำให้มันเป็นสไตล์ cottage นะคะ ถึงมันจะมีบ้าน ถึงมันจะเป็นบ้านที่มีต้นไม้เยอะก็เพราะว่า เรายังรู้สึกว่าเราอยากให้มันเป็น feel เหมือนเป็นบ้านของ ที่อยู่ชานเมืองอยู่ทุกคนเป็นบ้านของคนเมืองอยู่ไม่ได้ต้องการที่จะให้ขึ้นป่าขึ้นเขาเลยขนาดนั้นเขาแค่เป็นบ้าน ในเมืองที่ มีความชื่นชอบในการเลี้ยงดอกไม้เท่านั้นเองนะคะ ก็ทุกคนจะเห็นว่าเราไม่ได้ลบไอ้บ้านสีชมพูหลังข้างๆที่มันจริงๆมันเคยเป็นบ้าน base game ที่เราเคยอัพไปก่อนหน้านี้ออกไปนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้บรรยากาศตอนที่เราทำ speed build วันนี้มันดูเหมือนว่ามันมีบ้านอยู่ข้างๆ มันเป็น ชุมชนที่มีคนอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ล็อตที่เรามาสร้างเนี่ยไอ้มันจะเป็นล็อตที่อยู่ในเมืองนิวเครสซึ่งเป็นเมืองที่โล่งมาก เราก็เลยเหมือนแบบไม่ได้ลบไอ้บ้านข้างๆทิ้งไปเพื่อให้คลิป speed build ของเรามันดูมีชีวิตชีวานะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วแต่ว่าตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย ตอนที่เราถ่าย present แล้วก็ถ่ายรูปเก็บภาพของบ้านหลังนี้เราก็ต้องไปลบมันออกอยู่ดีนะคะ เพราะว่า มันแย่งกันเด่นอะไรอย่างนี้ แต่ว่า ใน speed build ก็คือให้มันมีบ้านอยู่ข้างๆเป็น feel ประมาณนั้น บริเวณนี้ก็จะวางเป็นกระถางต้นไม้นะคะ แล้วก็จะมีการจัดแต่งเป็นพุ่มไม้เพิ่มเติมนะคะ วางต้นไม้เข้าไปเยอะๆเลย ให้มันดูมีพื้นที่สีเขียวทุกซอกทุกมุม น่ารักมากเลยทุกคน เป็นบ้านที่เราแบบว่า เป็นผลงานบ้านที่เราบอกเลยว่าเรามีความภาคภูมิใจกับบ้านหลังนี้มากประมาณหนึ่งนะคะทุกคน เรารู้สึกว่ามัน น่ารักปุ๊กปิ๊กทุกส่วนเลยอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนชอบบ้าน tiny เป็นทุนเดิมด้วยเราชอบบ้านไซส์ประมาณนี้ทุกคน เรารู้สึกว่าถ้าเป็น ไมโครเลยเนี่ยมันก็อาจจะเล็กไปแล้วก็แบบว่าบางทีตอนสร้างเนี่ยบางทีเราก็จะมีความแบบว่า ยังไงดีนะวางตรงไหนดีนะนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่าบ้าน tiny นี่คือก็เป็นไซส์ที่กำลังดีนะคะ ใน greenhouse ของเรานะคะ เราก็จะมีการวางเหมือนเป็นถาดเขาเรียกไงไอ้ถาดเพาะปลูกอะ เข้าไปใน greenhouse นะคะทุกคน ซึ่งเรา test แล้วเนี่ยสามารถใช้ได้จริงนะคะทุกคน สามารถ ใช้ทำมาหากินปลูกต้นไม้หาเงินหรือแบบว่าทำอะไรก็ได้แล้วแต่ทุกคนจะทำนะคะ ได้ใน greenhouse หลังนี้นะคะ บริเวณนี้เราก็จะมาวางเป็น shelf ติด เขาเรียกไงอะติดเขาเรียกอะไรไม่รู้ว่าผนังที่เป็นซี่กระจกอย่างเงี้ยทุกคนเราก็จะเอา shelf มาแปะผนังนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะ เอาพวกต้นไม้น่ารักปุ๊กปิ๊กเนี่ยเข้าไปวางตกแต่งด้านบนนะคะ แบบว่านอกจากจะปลูกต้นไม้ด้านล่างแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านหลังนี้เขาก็ยังมีการนำดอกไม้ที่เขาปลูกเขาเลี้ยงเนี่ยมาวางไว้ด้านบนนะคะ ซึ่งมันก็น่ารักมากๆเลยทุกคน ก็คือเราพูดคำว่าน่ารักไปหลายรอบแล้วก็คือมันน่ารักจริงๆทุกคนเราปลื้มปิ่มกับ ผลงานบ้านหลังนี้ของเรามากๆทั้งในส่วนของ exterior ทั้งส่วนของ landscape ทั้งส่วนของ interior ก็คือเราชอบทุกส่วนของบ้านหลังนี้นะคะ จนอยากที่จะแบบไปเปิด gameplay สักซีรีส์แล้วก็มาเล่นเองเลยนะคะ ก็บ้านหลังนี้เนี่ยรู้สึกว่าราคามันจะอยู่ที่ประมาณ 45,000 เนาะก็ถือว่าแพงไหมอะทุกคน คือปกติเราสร้างบ้านแล้วมันหลังใหญ่หน่อยมันจะแสนกว่าเป็นประจำเลยทุกคนมันก็เลย เรารู้สึกว่า 45,000 นี่ไม่ค่อยแพงนะคนมาเธอร์โหลด รอบเดียวเอาอยู่ทุกคนโหลดไปเล่นได้เลย สบายมาก มาเธอร์โหลดรอบเดียวเท่านั้นทุกคนได้บ้านหลังนี้ไปเล่นเลย ก็จะวางเป็นกระถางต้นไม้เข้าไปทั้งสองชั้นเลยนะคะ ซึ่งไอ้กระถางต้นไม้นี่แหละเป็นจุดที่ทำให้บ้านหลังนี้มีการใช้แพ็คเสริมที่สิ้นเปลืองมาก บ้านมาเธอร์โหลดรอบเดียวแต่ เงินในชีวิตจริงก็มาเธอร์โหลดไม่ได้ <laughs> ก็ขออภัยนะคะทุกคนแต่ว่า ขอสร้างบ้านแบบตามจินตนาการตัวเอง นิดนึงเนาะก็จริงๆนี่ก็เป็นบ้านหลังแรกในรอบเดือนเลยมั้งแบบเดือน2เดือนเลยมั้งที่เรามัวแต่หายหัวไปทำอพาร์ตเมนต์นะคะ ก็พอได้กลับมาทำบ้านแบบตกแต่งต้นไม้ก็อยากจะแบบทำให้มันฉ่ำนิดนึง นี่ก็จะเป็นน้องๆ น่าจะมาจาก kit ที่มันเป็นเหมือนเป็น kit ต้นไม้เลยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็น Blooming Room kit พูดถึงแพ็ค kit ทุกคนก็เราอาจจะประกาศ ไม่ใช่ประกาศสิ เราอยากจะมาบอกว่า ในช่วงประมาณสัปดาห์หน้านะคะ ช่วงวัน อาทิตย์หรือวันเสาร์นี่แหละ วันที่ 19 พฤศจิกาจะเป็นวันเกิดเรานะคะ ซึ่ง เราก็คิดอยู่ว่าช่องของเราเนี่ยมันควรจะมีกิจกรรมอะไรสักหน่อยไหม เนื่องในแบบว่าวันเกิด แล้วเราก็อยากจะมีการขอบคุณคุณผู้ชมอะไรหลายๆอย่างด้วย ซึ่งช่องของเรามันก็เป็นช่องเล็กๆเนาะ ถึงมันจะแบบว่าไม่ได้มีการใหญ่โตอะไรมาก แต่เราก็ยังรู้สึกว่าเราอยากจะมี แอคทิวิตี้ร่วมกับทุกคน แล้วก็อยากจะขอบคุณในความ ดีงามทุกคนที่ช่วยสนับสนุนช่องของเราอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็เราก็คิดอยู่ว่าเราควรจะจัดเป็นกิจกรรมเล็กๆดีไหม แต่ก็ คิดอยู่เหมือนกันว่ามันจะมีคนมาเล่นด้วยไหมวะอะไรเงี้ย เพราะว่าช่องเรามันก็ไม่ได้โด่งดังอะไรขนาดนั้นนะตอนนี้นะ <laughs> ก็เลย คิดอยู่ว่าจะจัดดีไหม แต่ทุกคนถ้าจะมีกิจกรรมอะไรเนี่ย เราก็เดี๋ยวเราจะประกาศไว้ที่หน้า community ของ YouTube เราแล้วกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังคิดไม่ออก ก็ประมาณนั้นนะคะ อันนี้เราก็จะมาวางเป็นต้นไม้เข้าไปในซอกของบ้านนะคะ ไม่อยากให้มันเป็นพื้นโล่งๆ เราก็เลยวางต้นไม้เข้าไปเนาะ วางยัดเข้าไปในซอกให้เต็มเลย หมุนหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้มันดูเป็นแพทเทิร์นมากเกินไป นี่ก็จะมาเปลี่ยนตัว เขาเรียกไง ไอ้รางต้นไม้ให้มันเป็นเหมือนกระถางแบบอื่นนะคะ แล้วเราก็จะเอากระถางอันนี้มาวาง ทุกคนจะเห็นว่าบ้านหลังนี้เรามีการใช้ต้นไม้ที่มัน เกาะไปบนผนังบ้านด้วยนะคะ เพื่อให้มันดูมีความแบบว่าชาม มีความต้นไม้เยอะมากยิ่งขึ้น เสร็จแล้วเราก็จะมาทำในส่วนของ interior กัน ซึ่ง ทุกคนก็จะงงไหมว่าเราไปตัดแบ่ง floor plan ตอนไหน ก็คืออันนี้เราไม่ได้มีการตัดส่วนที่เราทำ floor plan ให้ทุกคนดูนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ เพราะว่าเราก็มีการ ตบตีกับตัวเองอยู่พอสมควรก่อนที่จะได้ layout นี้มานะคะ ก็เลยเหมือนเราตัดมาตอนตกแต่งเลยดีกว่า เพราะแค่นี้คลิปก็โคตรยาวแล้ว ก็บ้านหลังนี้นะคะ ด้านในเราก็จะมีเหมือนเป็นโซฟาขนาด3ที่นั่งเนาะ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะคะ เทสแล้ว ถ้าจะมีใช้งานไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นพวกของเล็กๆ แบบพวกเครื่องชงกาแฟที่เราวางตกแต่งเฉยๆนะคะ แต่ว่า ถ้าเป็นของใหญ่ๆ หรือว่าของที่มันมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตเนี่ยเราก็เทสให้หมดแล้วว่าสามารถใช้ได้นะคะ อันนี้เราก็จะมาแก้สีด้านนอกที่เราบอกว่าเราไม่อยากให้มันเป็นฟ้าแดงเนาะ อันนี้ก็จะมาเปลี่ยนเป็นสีเขียวกันแล้ว แล้วเราค่อยมุดไปทำอินทีเรียต่อ อันนี้ก็จะมีเครื่องซักผ้าใส่เข้าไปด้วยนะคะทุกคน เพราะว่า ไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกความจริงหรือโลกแห่ง The Sims อยู่ในโลกของความจริงหรือโลกของ The Sims ทุกคนก็ยังมีความต้องซักผ้านะทุกคนเพื่อความสมจริงนะคะทุกคน สังเกตว่าเราจะเป็นบุคคลที่ติดเครื่องซักผ้ามากๆเลยในทุกๆคลิปเราจะต้องใส่เข้าไป อันนี้เราก็จะมีความตบตีกับ วอลเปเปอร์ แล้วก็สีของพื้นอยู่พอสมควรเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันหาของที่ใช่ไม่ได้ รู้สึกว่า ใช้วอลเปเปอร์จากภาค cottage ก็ดูลายตาไปนิดนึง บ้านมันก็ไม่ได้ cottage ขนาดนั้น แต่ว่าถ้าจะใช้ของ base game มันก็ดูสีแปลกๆอีก แล้วก็สีพื้นนี่ก็ไม่รู้จะ match ยังไง เพราะว่ารู้สึกว่าถ้ามันเป็นสีพื้นสว่างเนี่ย มันจะทำให้ บ้านดูจืดเนาะ เราก็เลยแบบสุดท้ายก็เลยตบตีกับตัวเองหลายรอบ แล้วก็ได้เป็นสีนี้มานะคะทุกคน ซึ่งทุกคนจะเห็นว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ใช้สีที่มันแบบเข้มขึ้นมานิดนึงเนาะ ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันดู ไวนะในการที่เราเปลี่ยนสีอะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะมัน ใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะ <laughs> กว่าจะที่จะออกมาเป็นสีเนี้ย ก็คือตบตีกับตัวเองอยู่แบบ นานใช้ได้เลยนะคะทุกคน แต่ว่าพยายามตัดคลิปออกมาให้มันดูสั้นนะคะ จะได้ไม่ยืดเยื้อกัน ของตกแต่งในบ้านเนี่ยเราก็จะใช้เหมือนเป็นผ้า cottage เนาะผสมกับแบบหลายๆผ้าทุกคนใช้ ปนๆกันนะคะ แล้วก็จะมีพวกที่เป็น cat and dog อะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะเป็นบ้านที่ตกแต่งแบบเรียบง่ายนะคะทุกคน โทนสีเขาจะอ่อนๆแบบว่าละมุนละมุน ไม่ได้เน้นไปที่การจัดสไตล์ให้มันดูจัดจ้านไปที่สไตล์ใดสไตล์หนึ่ง จะปนๆกันหลายๆอย่างเพื่อแบบ บ้าน homey ทุกคนบ้านที่ดูมีคนอยู่จริงๆอ่ะมันก็จะคิดว่ามันก็น่าจะเป็น feel ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องชงกาแฟที่วางแต่งเฉยๆนะคะ ใช้งานจริงไม่ได้ บริเวณนี้ก็จะมาติดเป็นผ้าเช็ดมือนิดหน่อยแล้วก็กระทะนะคะ อันนี้ก็จะวางดอกไม้ตกแต่งเนาะในบ้านของเราก็ต้องมีดอกไม้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าบ้านหลังนี้เราจะไม่ได้มีการใช้ทีวีที่มันเป็นจอแบนด้วยเพราะว่าเราอยากให้มันเข้ากับ mood and tone ของบ้านเนาะที่มันจะเป็น homey เรียบง่ายดูแบบว่าไม่ได้มีอุปกรณ์เครื่องมือทันสมัยมากนะคะ แต่ว่าเน้นความแบบ จะว่าวินเทจก็ไม่เชิงแต่เน้นความแบบเรียบง่ายมากกว่า อันนี้เราก็จะวางเหมือนเป็นกล่อง knitting ให้ด้วยนะคะทุกคนสามารถให้ซิมของคุณไปถักเล่นกันได้ บริเวณนี้ก็จะเป็นกล่องรองเท้านะคะ ที่ใส่จดหมายเนาะ แล้วก็วางพรมหน้าบ้าน ติดไฟเพิ่มนิดหน่อยนะคะ ให้ดูสว่าง เนี่ยดูทุกคนมันออกมาแล้วโทนสีมันดูแบบดูละมุนมากเลยประหนึ่งดิฉันใส่รีเชดแต่ว่าช่องของเราแบบว่าปกติจะไม่ได้ใส่รีเชดนะคะ แต่ว่าบ้านหลังนี้ก็คือสีละมุนเหมือนใส่รีเชดเลย ก็คือเรามีความปลื้มปิ่มมากกับผลงานที่ออกมานะคะ ถ่ายรูปออกมาก็สวยมากๆเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องนอนนะคะ เตียงอันสวยงามอันนี้ก็จะมาจากภาคใหม่นะคะ ที่เป็นภาคม้านะคะ ภาค ที่มันเลี้ยงม้า ก็เป็นเตียงที่มีลายดอกสีเขียวอ่อนนะ น่ารักมากๆเลยทุกคน แล้วก็จะมีการใส่เหมือนเป็นตู้เสื้อผ้าไว้ปลายเตียงนะคะ ติดกระจกนิดนึงเนาะ ใช้แต่งตัวหรือใช้ซ้อมพวก skill debate อะไรพวกนี้ได้ แล้วก็ผ้าม่านจาก Cat and Dog นะคะ วางพรมนิดนึงเนาะ เตียงนี้ใช้ได้จริงนะคะ ก็คือใช้ได้จริงของเราหมายความว่า ใช้ทำอะไรอย่างอื่นได้มากกว่านอนนะทุกคนแบบว่า <laughs> ทุกคนจะน่าจะเก็ตว่าถ้าเราวางเตียงติดผนังผนังหนึ่งอะซิมมันสไลด์ตัวเข้าไปนอน2คนได้ก็จริง แต่ว่ามันจะไม่สามารถทำกิจกรรมอะไรได้นะคะ แต่ว่าเตียงนี้สามารถทำกิจกรรมได้นะคะ ก็ถ้าคุณมีภาค Tiny Living ด้วยเนี่ยการที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่เป็นไซส์64 ช่องเนี่ย มันก็จะได้ up skill มากมายนะคะ ทุกคน มันจะได้ผลประโยชน์ สิทธิประโยชน์หลายๆอย่างจากการอาศัยอยู่ในเป็น Tiny Residential นะทุกคน ก็คือบ้านหลังนี้ก็คือเหมาะมากสำหรับ การเริ่มต้นชีวิตในเกมซิมนะคะทุกคน อยู่กันเป็นคู่รักได้เลย แล้วค่อยแบบว่าไปวางแผนขยับขยายอะไรทีหลังก็แล้วแต่นะคะ เหมาะกับการเป็นบ้าน starter มากๆ แต่ว่าจะติดอย่างเดียวก็คือเรื่องงบประมาณนิดนึง ก็อย่างที่เราบอกว่า motherlode สักหนึ่งทีรู้เรื่องนะคะ จบเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะทุกคน ซึ่งก็จะมีห้องน้ำแมวด้วย เราจะให้เป็น shower แบบที่ไม่ได้เป็นตู้นะคะทุกคน เป็นแบบ เปิดไป เพราะว่าเอาตรงๆก็คือที่ไม่พอ เราก็เลยไม่ได้ให้เป็น shower box เข้าไป อันนี้จะมาย้ายเหมือนเป็นคอนโดแมวนิดนึงทุกคน รู้สึกว่ามันไม่มีที่วางตะกร้าผ้าในห้องน้ำ เราก็เลยต้องมาหาที่วางตะกร้าผ้าด้านนอกนะคะ พี่ก็จะวางตะกร้าผ้าไว้บริเวณตรงนี้ ติดไฟเพิ่มแล้วก็วางของตกแต่งกระจุกกระจิกในห้องน้ำเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ติดรูปอีกนิดนึงแล้วก็จะ เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับบ้านโทนสีละมุนละไมของเราหลังนี้นะคะ อ้าวยังไม่จบหรอ เรานึกว่าจบแล้ว โอเควางแชมพูอีกนิดนึงทุกคนวางแชมพูนิดนึง โอเค แล้วก็จะจบกันจริงๆ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็เป็นบ้านหลังแรกในรอบหลายเดือนเลยเนาะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ส่วนตัวเราเนี่ยชอบมากๆเลยบ้านหลังนี้อยากจะโหลดไปเล่นเองเลยก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ แล้วก็ฝากติดตามฝากกด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย